สรรหามาเล่าในวันนี้พบกับผมพิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นนะครับ ประเด็นที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้คือวาระแห่งชาติที่ทางรัฐบาลได้มีการประกาศออกมานั่นคือการแก้ไขปัญหาหนี้สินนอกระบบครับ หลายคนครับยังไม่เข้าใจครับในการลงทะเบียนในการแก้ไขปัญหาหนี้สินนอกระบบ ปัญหาหนี้สินนอกระบบคือหนี้ที่ท่านไปกู้ยืมจากเจ้าหนี้ที่ไม่ได้อยู่ในระบบไม่ได้อยู่ในภาคของธนาคารแห่งประเทศไทยต่างๆนะครับเป็นภาคบุคคลที่คิดดอกเบี้ยสูงๆถ้าท่านลงทะเบียนแล้วไม่ใช่ว่าจะเป็นการยกหนี้ให้นะฮะแต่รัฐบาลจะมาไกล่เกลี่ยครับทำให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะมีการจ่ายหนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นมีการลดดอกเบี้ยให้ความเป็นธรรมทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ลูกหนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของโครงการนี้กันนะครับอันดับแรกครับเราไปดูกันก่อนครับว่าในการแก้ไขปัญหานี้มีหน่วยงานไหนที่เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันกันบ้างนะครับไปดูที่หน้าถัดไปกันเลยนะครับอันนี้ครับการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบครับเป็นการบูรณาการผ่านสองหน่วยงานด้วยกันครับหน่วยงานแรกคือกระทรวงมหาดไทยสำหรับกระทรวงมหาดไทยนะครับจะเป็นการประสานเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานเพื่อให้การแก้ปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยไม่ซ้ำซ้อนแล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันด้วยนะครับนอกจากนี้ครับก็มีทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับจะเป็นการดำเนินการสืบสวนสอบสวนจับกุมนะครับแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบในทุกรูปแบบกันเลยนะครับก็ต้องมีทางด้านของตำรวจเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องในการแก้ไขปัญหาตรงนี้กันด้วยนะครับ อ่ะไปดูกันที่หน้าถัดไปดูในเรื่องของตัวบทกฎหมายที่เอาเข้ามาปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาหนี้กันบ้างนะครับ กฎหมายที่ใช้บังคับเกี่ยวกับการห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราเพราะหนี้นอกระบบดอกเบี้ยมักจะสูงบางที่คิดเป็นรายชั่วโมงกันเลยครับ มีพระราชบัญญัตินะครับห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับแล้วก็ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ต้องห้ามไม่ให้คิดดอกเบี้ยเกินร้อยละ สิบห้า ต่อปีครับแล้วก็ธนาคารพาณิชย์สามารถปล่อยกู้และคิดดอกเบี้ยเกินกว่าร้อยละ สิบห้า ต่อปีได้ <coughs> ต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมในส่วนของการบัตรเครดิตต่างๆเนี่ยเขาคิดดอกเบี้ยเกินร้อยละ สิบห้า ต่อปีบางทีเราเจอร้อยละ ยี่สิบ หรือร้อยละ ยี่สิบห้า เขามีการวงเล็บไว้นะครับว่าธนาคารพาณิชย์นะฮะที่อยู่ในระเบียบอยู่ในกฎหมายเนี่ยสามารถคิดเกินร้อยละ สิบห้า ต่อปีได้แต่ถ้าเกิดนอกระบบไม่สามารถคิดได้นะครับอ่ะต่อมาครับไปดูกันในส่วนของการลงทะเบียนครับ <coughs> ในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะฮะ ลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาเป็นต้นไปนะครับใครที่สนใจสแกนตรงนี้ได้นะฮะหรือลงทะเบียนที่ว่าที่การอำเภอนะครับแล้วก็สำนักงานเขตทั่วประเทศไทยนะครับ กระทรวงมหาดไทยครับมีการสั่งการให้ทุกจังหวัดนะฮะอำเภอและสำนักงานเขตดำเนินการครับในการจัดตั้งศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบครับมีการประชาสัมพันธ์ครับให้ลูกหนี้นอกระบบเนี่ยที่มีความประสงค์ขอรับการช่วยเหลือหรือให้ทางหน่วยงานราชการแก้ไขปัญหานะครับเตรียมลงทะเบียนนะครับผ่านเว็บไซต์ของศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนะฮะ กรณีที่ไม่สามารถดำเนินการได้เองทางระบบออนไลน์คือไปที่ศูนย์นี้นะครับก็สามารถเดินทางไปลงทะเบียนได้ศูนย์ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้หรือสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้นี่ฮะคุณผู้ชมสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยใครที่รับชมรายการของเราอยู่นะครับสแกน คิว อาร์ Code อันนี้แล้วก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนกันได้นะครับอ่ะต่อไปครับมาดู ธนาคารที่เขาจะเข้ามานะครับในการไกล่เกลี่ยในการช่วยเหลือกันบ้างมีธนาคารอะไรแน่นอนครับอันแรกนะฮะธนาคารออมสินแล้วก็ธนาคารธกสนะครับธนาคารรัฐที่ดูแลหนี้นอกระบบหลังไกล่เกลี่ยแล้วก็มีการปรับโครงสร้างหนี้เรียบร้อยแล้วหนี้ทั้งหมดนี้นะครับก็ถูก มาอยู่ในสินเชื่อของออมสินและก็ธกสต่างๆนะฮะอย่างที่ผมบอกไปครับคุณผู้ชมครับว่าการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบไม่ใช่ว่าท่านลงทะเบียนแล้วท่านจะยกหนี้ให้เพราะแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นธรรมกับเจ้าหนี้นะครับเขาจะมาไกล่เกลี่ยกันว่าลดดอกเบี้ยได้ไหมลดได้เท่าไหร่หรือที่ผ่านมาชำระดอกเบี้ยไปแล้วต่อไปจะชำระเงินต้นได้หรือไม่อย่างไรและจำนวนมูลหนี้ของท่านก็จะไปอยู่ในธนาคารของออมสินและธกสเขาจะจ่ายหนี้แทนท่านก่อนจากนั้นท่านจะมาชำระหนี้ที่เหลือกับสองธนาคารนี้นะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะครับเพราะหลายคนเข้าใจว่าลงทะเบียนแล้วจะยกหนี้ให้อันนี้ไม่ใช่นะครับอ่ะต่อมาครับ ตอนนี้เองเนี่ยเขามีการสำรวจหนี้ครัวเรือนไทยครับซึ่งผลออกมาเนี่ยอยู่ในระดับเฝ้าระวังอ่ะไปดูเรื่องนี้กันที่หน้าถัดไปกันได้เลยนะครับ สภาพัฒน์ครับเขาบอกว่า ตัวเลขหนี้ครัวเรือนไทยณปัจจุบันครับพุ่งนะครับมาอยู่ที่สิบหกล้านล้านบาทครับอันดับแรกเลยที่สูงมากๆของคนไทยนะครับที่เป็นหนี้กันเลยคือสินเชื่อซื้อรถนั่นเองครับหนี้รถเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม ล้านล้านบาทนะครับจากรถแล้วมาเป็นบัตรเครดิตครับที่คนไทยเป็นหนี้กันมากที่สุดบัตรเครดิตนะครับก็อยู่ที่ สองจุดแปดแปด ล้านล้านบาทนะฮะเราลงมาก็เป็นสินเชื่อเพื่อธุรกิจนะครับอยู่ที่สองขอไปครับ สี่จุดสามหก ล้านล้านบาทแล้วก็หนี้บ้านนะครับอยู่ที่ ห้าจุดสี่หนึ่ง ล้านล้านบาทนะฮะ อันนี้คือที่สภาพัฒน์เขาสำรวจมาว่าคนไทยเป็นหนี้จากอะไรกันบ้างนะครับต่อมาครับธนาคารแห่งประเทศไทยครับเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยเขาพบว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะฮะสัดส่วนคนไทยเนี่ยมีหนี้เพิ่มขึ้นจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดและ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยครับมีหนี้เกินกว่า หนึ่งแสน บาทนะครับเฉลี่ยหนี้ต่อคนคนไทยณปัจจุบันครับเฉลี่ยแล้วมีหนี้อยู่ที่ อยู่ที่ ห้าหมื่น ขออภัยครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทและคนไทย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบ หนึ่งในสาม มีหนี้ สี่ บัญชีขึ้นไปนะครับหรือกู้ยืมสินเชื่อเนี่ยสี่รูปแบบทั้งมีหนี้รถบ้างบัตรเครดิตบ้างสินเชื่อธนาคารบ้างหลายกองด้วยกันนะฮะอันนี้ที่เขาส่งออกมานะครับต่อมาครับ จี ดี พี ฮะ จี ดี พี ในไตรมาสที่สองเนี่ยทรงตัวอยู่นะครับระดับที่ แปดสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ลดลงเล็กน้อยจากไตรมาสแรกครับแต่ปรากฏว่าหนี้ครัวเรือนครับสูงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เป็นระดับครับที่ต้องมีการเฝ้าระวังแล้วก็อาจจะเป็นระดับที่ฉุดรั้งการขยายตัวของเศรษฐกิจในอนาคตกันด้วยนี่คือปัญหาสำคัญของหนี้นอกระบบด้วยนะฮะ นอกจากนั้นแล้วช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาอ่ะไปดูที่หน้าถัดไปกันเลยนะครับ หนี้นอกระบบคนไทยสูงขึ้นครับหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะหนี้นอกระบบภาคครัวเรือนกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มครัวเรือนรายได้น้อยเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ดอกเบี้ยหนี้นอกระบบสูงเป็นเท่าตัวทั้งในส่วนของหนี้เงินสดและก็เงินกู้ในลักษณะของดอกลอยด้วยกันนะครับนี่คือสาเหตุนะฮะว่าทำไมรัฐบาลครับถึงต้องมาเอาจริงเอาจังในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบเพราะเขาพบครับว่าหลังจากโควิด สิบเก้า หลายคนต้องตกงานหลายคนขาดสภาพคล่องทำให้มีหนี้เพิ่มพูนขึ้นมานะครับอ่ะใครที่เป็นหนี้นอกระบบนะครับอย่าลืมไปลงทะเบียนกันนะครับตามช่องทางที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้และนี่ครับคือทั้งหมดของพิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นในวันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ